มะพร้าวนะคะที่ มิสเตอร์ฮิวมัสเราปลูกไว้ตั้งแต่ น่าจะประมาณเด็กบอกว่าประมาณ เจ็ดแปด เดือนละนะคะก็มาดูการเจริญเติบโตของเขาพอดีดิกมาตัดต้นไม้นะคะก็มาเห็นว่าเฮ้ยต้นนี้ทำไมมันสมบูรณ์จังเลยมันโตเร็วมากนะคะนี่ตอนที่เราซื้อมานี่เป็นลูกขนาดนี้นะคะแล้วก็ โตแค่นี้นะคะคือสองใบอ่ะพูดง่ายๆหนึ่งลูกคือมีสองใบตอนที่เรามาปลูกผ่านไป เจ็ดเดือนนะคะนี่เราปลูกแบบคนบ้าๆนะคะปลูกอ่ะเพราะว่า เออเราปลูกแบบพึ่งพาคือลองทดลองนะคะ เอ่อที่จริงแล้วเนี่ยต้นมะพร้าวเนี่ยมันต้องปลูกห่างกันอยู่แล้วแต่ว่าด้วยความที่ตอนนั้นน่ะที่เรามาปลูกอ่ะช่วงนั้นมันแล้งด้วยเราก็เลยจัดการฝากไว้ก่อนฝากฝากแล้วก็เดี๋ยวถ้าต้นเนี้ยค่ะช่วงที่เอ่อ อีกสัก ดินดินมันดีแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะให้เด็กย้ายนี่นะคะเราก็จะย้ายเพราะว่าลักษณะของใบเนี่ยอาจจะยังไปไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการใส่มิสเตอร์ฮิวมัสของเรานี่นะคะมิสเตอร์ฮิวมัสที่เป็นตัวการ์ตูนของเราเนื้อนี้ อ่าพี่ดิ๊กถือก่อน อ่าของเราเป็นออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็จะเป็นเนื้อนี้หวังเปอร์เซ็นต์การ แตกตัวหรือการละลายสูงนะคะไม่ไม่ละลายอ่ะมันเป็นอินทรีย์วัตถุนะคะอ่ะพี่ดิ๊กใส่ให้ดู เวลาเราใส่นะคะเราก็จะใส่ประมาณนี้ ใส่ตั้งแต่ประชิดต้นได้เลยพี่ดิ๊กใส่ ใช่ค่ะใส่ไปเลยนะแล้วก็เราเน้นตรงที่ให้ให้ให้เกินให้เกินปลายใบนะคะเพื่อล่อราก หนึ่งละล่อรากสองป้องกันแมลงเพราะว่าส่วนใหญ่ที่เราเจอในเขตของเอ่อคนที่ทำมะพร้าวนะคะ แม่กลองดำเนินสะดวกนะแล้วก็ ไอ้อัมพวาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเจอเรื่องของโรคเยอะ อ่า หนอนเจาะต้นนะคะหนอนเจาะ หนอนเจาะต้นแล้วก็เอ่อเขาเรียกอะไรไฟท็อป จะเรียกว่าไฟท็อปเหมือนกันนะคะคือโรคเขาจะเรียกมะพร้าวอีกแบบนะคะคือติดเชื้อรานั่นแหละนะทีนี้ดูปลูกพร้อมกันนะคะสองใบ ท่านดูข้างบนแล้วทำไมข้างล่างเนี่ยถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะเพราะว่าตรงเนี้ยดินเนี่ยค่อนข้างต่างกันนะดินตรงเนี้ยที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่แบบ slope ลงมาตรงเนี้ยน่าจะน้ำนะคะไหลค่อนมาเยอะแล้วทีนี้เราก็ หลักๆเราก็ใส่ตัวมิสเตอร์ฮิวมัสเราด้วยเพราะว่าอ่าที่จริงแล้วดินจะเป็นแบบนี้นะคะดินของเราเนี่ยเป็นเป็นดินที่เป็นก้นบ่อ จะค่อนข้างเหนียวและปนลูกรังเพราะว่าเนี่ยเราขุดสระ แล้วเอาดินก้นสระเนี่ยขึ้นมาอยู่บนขอบนะคะแล้วพอเรามาปลูกอันนี้อันนี้ก็จะเป็นลูกรังท่านผู้ชมเห็นไหม ก็เดี๋ยวจะให้น้องดิ๊กลองใส่นะคะทีนี้เราขึ้นไปดูกันนะคะว่าต้นเนี่ยมันต่างกันยังไงเพราะว่าแต่การแตกใบเนี่ยโอเคเลยนะคะหลายๆคนที่ปลูกภูพานแฮหรือหมากนะคะหรือว่าปาล์มเนี่ยประเภทเดียวกันของเราเนี่ยใช้รองก้นหลุมเพราะว่าของเราเนี่ยมันเป็นดินก้นบ่อทั้งลูกรังและเหนียวด้วยที่เราทำ อี พี ก่อนๆไปนะคะอ่ะเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนกันค่ะ อ่าไม่จะขึ้นทางนี้แต่กล้องขึ้นทางนู้นนะคะ เรา มาดูซิว่าตอนที่เราปลูกเนี่ยเป็นยังไงท่านผู้ชมดู อันเนี้ยเขาจะบอกว่า <laughs> เฮ้ยเราบ้าเราปลูกอะไรอย่างนี้ คือเอ่อเราจะลองปลูกเพราะว่าเรามีพื้นที่จำกัดแล้วทำเป็นโมเดลนะคะ เพราะว่าบางบางคนเนี่ยอาจจะสมมติอยู่พื้นที่กรุงเทพบ้างอะไรเงี้ย หรือพื้นที่ที่มีพื้นที่จำกัดนะคะมันก็จะปลูกแบบลักษณะนะที่มิสเตอร์ฮิวมัสเราทำก็คือ เออเราถามว่าแย่งปุ๋ยกันหรือแย่งอาหารกันเนี่ย เราจะทำลักษณะของการที่ทำถ้วยอาหารเดียวกันใส่แล้วปุ๊บนะคะ แล้วก็ให้เขาออกสามทาง อันนี้เขาทดลองนะคะ ถ้าเกิดใครเห็น อี พี ของเราหรือเห็นคลิปเรา อย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะคะ ถ้าถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ แชร์ให้นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลองดูว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะได้ผลยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้ถือว่าโตไวแต่ แต่ตรงเนี้ยนะคะ ท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่ามันเป็นดินลูกรังแบบนี้ เป็นหิน นี่จะเรียกดินลูกรังไหมหิน หินอย่างนี้เลยนะคะ ที่เราปรับนะตั้งแต่แรกอะ่ะ แล้วก็เอ่อมันเป็นดินก้นบ่อพูดง่ายๆพอเราปรับมาเนี่ยเราใส่รองก้นหลุม เราปรับประมาณสองครั้งนะคะ แล้วก็อันเนี้ยคือ มาตอนแรกคือเป็นลูกละสองใบ แล้วก็ใส่มิสเตอร์ฮิวมัสเอาดิกดิกมาใส่ แล้วก็เดี๋ยวถ้า ดุกดิกเอามาใส่ลูก แล้วเดี๋ยวเราเราจะมาดูอีกทีนะคะว่าเออผ่านไปเราใส่ประมาณสักว่า เราจะมาพยายามรีวิวให้ดูนะคะ เพราะว่า อ่าใส่เยอะๆลูกนี่นะคะ เวลาใส่ก็ใส่แบบ ที่น้องใส่ ใส่ ใกล้ๆโคนนะคะ ก็เราประมาณสักหนึ่งกิโลน้องจะใส่ประมาณหนึ่งกิโลพี่ทำพี่ดิกใส่เยอะ ใช้สองมือเลย แล้วก็ให้พยายามเกินปลายใบอย่างนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเกินปลายใบเนี่ยหนึ่งล่อรากด้วยสองก็ป้องกันโรคแมลงด้วยนะ ส่วนใหญ่ที่ปลูกกันก็จะเจอโรคแมลงกันเยอะ แล้วเห็นว่าใช้สารเคมีของเรานี่ไม่มีเลยนะคะ และเดี๋ยวเราจะมารีวิวต้นเอ่อ มะพร้าวที่โตแล้วนะคะ ว่ามันดกขนาดไหน อ่ะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นนู้นนะคะ ต้นที่ เราเอาต้นใหญ่มาปลูกอ่ะพี่ดิ๊กไปพี่เรียวมาพี่ดิ๊กพี่ดิ๊กหวานไปนี่ด้วย ผู้ชมมาดูนะคะว่าเราเราปลูกค่อนข้างจะบ้านิดนึงคือปลูกสามต้น แล้วเราหวังเปอร์เซ็นต์ที่เขาจะแตกออก ไอ้ตรงเนี้ยที่ใบเหลืองเนี่ยส่วนหนึ่งคือดินมันแย่มากเลยเพราะเนี่ยท่านผู้ชมจะเห็นว่ามันเป็นลูกรัง อ่ะ เราก็ปรับนะคะพี่ดิ๊กมาตามมานะคะ ใส่แล้ว เดี๋ยวเรา เออใส่ทุกต้นเลยเนี่ยค่ะ ตอนนั้นที่มาเนี่ยสองใบนะคะ ตอนเนี้ยอ้าวเด็กพี่ดิ๊กเธอตัดโดนมันดูนะคะ ว่ามันบาดเจ็บตรงนี้ท่านผู้ชมดู ดูว่าเขาจะเป็นไรไหมไม่น่าเป็นไร แล้วก็มาต้นนี้พี่ดิ๊กใส่ทุกต้นที่ใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้ด้วย เพราะว่าตัวเองที่ต้นตัวเองทำบาดเจ็บ นี่ คุณผู้ชมค่ะต้องระวังเพราะทำเราทำร่องเหมืองได้ตรงนี้นะคะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมคะ ตอนที่มาต้นนี้เราซื้อต้นใหญ่มา ก็เอ่อใบก็ไม่ค่อยสวย ตอนนี้ก็ได้ใบใหม่ แต่ว่าที่นี้เราก็ไม่ค่อยได้ใส่มันด้วย เพราะว่าลองก้นหลุมไว้อย่างเดียวเลย แล้วก็ไม่เคยใส่เลย ผ่านมาประมาณ เอ่อเจ็ดเดือนนะคะเจ็ดเดือนแปดเดือนอ่ะ
ตัวนี้ผีแล้วกันนี่ มาคนมู
มาดูดิก ดูดิกใส่ทุกต้น อันนี้ก็จะเป็นต้นที่เราซื้อมาต้นใหญ่นะคะ แล้วต้นพวกนั้นก็ปลูกในกระถาง จะเห็นได้ว่าต้นนี่สวยนะคะเริ่ม เนี่ยใบค่อนข้างด่างค่อนข้างที่แบบว่าสมบูรณ์ ไม่ค่อยมีโรคแมลงอันนี้ เลี้ยงเดียวคือเราลืมตัด บางทีคือแบบงานเยอะค่ะ แล้วเราก็ ไม่ค่อยได้มาดู นะแล้วก็ต้นนู้นนะคะ อ่ะถ้าใครสนใจอย่าลืมกด กดติดตามไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูนะคะ ว่าลักษณะที่เราทำอ่ะเราทำแบบง่าย ๆ คือใส่แล้วปุ๊บเนี่ย ถ้ามันขาดอะไรค่อยเติมนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วของเราเนี่ย จะไม่ค่อยขาดอะไรนอกจากว่าถ้ามันเป็นแบบ ไม้ที่จะต้องส่งนอกหรือว่าประเภท จี อี พี นะคะ จี อี พี ก็อาจจะต้องเสริม ถ้ามันขาดอะไรก็ให้เสริมเอา ก็ประมาณนี้นะคะ นี่มาดูต้นนี้ก็สวยมากเลยนี่ขนาดอ่าเราลงนะคะ เนี่ย ที่เราซื้อมาคือในกระถางนะ ตอนที่มานี่ประมาณ สามสี่ ใบเอง เนี่ย ต้นสวยมากนะคะนี่ ก็โตต่อเนื่องนะคะเพราะอยู่ใกล้ๆนี่เขาก็จะได้กิน อันนี้ก็ปลูกแบบโอ้โหแบบอย่างเละนะคะท่านผู้ชมเนี่ย นี่ก็ยังได้อยู่นะ แตกดีนะคะ โอเค วันนี้สำหรับมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะคะ ก็แบ่งปันไว้เพียงเท่านี้ ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมนะคะ ใส่แฮชแท็กทุกช่องทางเลย มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ วันนี้น้ำอ้อยก็มารีวิวแล้วมาแบ่งปันในแบบสไตล์ของเราไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ